พลังงานไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงมีใครบางคนสำนึกผิด คิดถึงคุณ เสียใจเหลือเกินที่ทำผิดกับคุณ อยากกลับมาหาคุณ อยากขอโทษ อยากปรับความเข้าใจ เรามาดูพลังงานเต็มๆกันเลยนะคะ เรามาดูพลังงานเต็มๆกันค่ะ อะไรจะเกิดขึ้นต่อไปนี้นะคะ อาจารย์ขอดูพลังงานคุณด้วยการตัดไพ่ค่ะ ของคุณเป็นพลังงานไพ่หนึ่งเหรียญ แล้วก็8ถ้วยนะคะ คุณเหมือนกลับมาเห็นค่าของตัวเองนะเห็นความสำคัญ เริ่มที่จะไปโฟกัสเรื่องของการทำมาหากินเรื่องของการเงินเรื่องของความมั่นคง ส่วนคนที่หันหลังจากคุณไป ดูแล้วคุณก็ปล่อยนะ นะคะ คุณก็ปล่อย จะไปก็ไป จะมาแต่ต้องทำตัวดีกว่าเดิมนะคะ เหมือนคุณก็ยังให้โอกาสนะ คุณก็ยังไม่ได้ปฏิเสธ แค่คุณไม่ง้อ ถ้ารักคุณจริงอ่ะต้องกลับมาและทำดีกับคุณนะคะพลังงานไพ่ของคุณจะเป็นแบบนี้ ถ้างั้นเรามาดูคนนั้นเลย เขาเสียใจจริงๆไหมที่พลังงานไพ่ขึ้น เขาเสียใจจริงๆและอยากกลับมาจริงๆไหม เขาเสียใจจริงๆและอยากกลับมาไหมคนคนนี้นะคะ คนคนนี้อาจจะเป็นชาวราศีสิงห์หรือชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรโอ้โหเสียใจจริงๆแล้วค่ะ เขามองว่าเขาตัดสินใจผิดที่จบความสำคัญ ที่จบความสัมพันธ์กับคุณค่ะเขามองว่าคุณเป็นผู้หญิงเก่ง เป็นคนที่ยืนอยู่ได้ด้วยตัวเองอ่ะไม่ง้อใครแม้กระทั่งการเงิน คุณก็ไม่ง้อไม่เคยที่จะแบมือขอเงินเขาเลยแหละไม่ว่าคุณเป็นหญิงเป็นชายเป็นเพศที่สามปรับเข้ากับดวงนะคะ นี่คือความที่เขารู้สึกต่อตัวคุณเขาก็มองคุณอ่ะอีโก้สูงเหมือนกันไม่แคร์เขาเลยไม่แยแสเขาเลยนะคะพอเขา ออกจากความสัมพันธ์หรือ move on จริงคุณก็ไม่ได้โวยวายไม่ได้อะไรนะ ก็เหมือนพลังงานไพ่ที่ขึ้นตะกี้เอง และเขาจะทำยังไง ในเมื่อเขาก็รู้คุณเป็นอย่างนี้ เขาจะทำยังไงเขา จะกลับมาจริงๆไหม เพราะพลังงานไพ่บอกเสียใจอยากกลับมามาลุ้นค่ะ โอ้โหอยากเริ่มต้นและจะทำให้ดีกว่าเดิมค่ะ เป็นไพ่ใบเดิมเหลือเชื่อไหมคะเป็นไพ่ใบเดิมเลยเขาเสียใจอยากกลับมาเนี่ยน้ำตาไหลอาบแก้มเลย นะคะเสียใจมาก ตอนนี้รู้แล้วว่ายิ่งเห็นคุณโดดเด่น มีสถานะดีในทางสังคมมีความโดดเด่นมีคนนับหน้าถือตาเขายิ่งมีความรู้สึกเขาเสียดาย เพชรล้ำค่าเม็ดนี้ซะเหลือเกิน นะคะเขารู้สึกแบบไม่ได้ละจะต้องพยายามทุกอย่างเพื่อจะ ดึงคุณกลับมา เพื่อที่จะได้กลับมาครองรักกับคุณอีกครั้งนะคะ แล้วเขาจะทำยังไงในการกลับมา เพื่อให้คุณใจอ่อนและยอมรับเขาอ่ะเขาจะต้องทำอย่างไร ทุ่มเทอย่างหนักจริงๆค่ะไพ่สามเหรียญไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ การมาเพราะเรื่องธุรกิจ การดิวเพราะเรื่องธุรกิจต่อกันบางท่านนะ หรือการมาเพราะมีความ การเสนอโปรเจกต์โครงการเล่าเรื่องอะไรก็ตามที่จะ สร้างอาจารย์คิดว่าเขาคงรู้ว่าคุณเป็นคนเก่งอะคิดแต่เรื่องธุรกิจเรื่องงานเรื่องความสำเร็จเขาก็จะพูดเรื่องแบบนี้กับคุณ พูดเรื่องของความมี active ความมีพลังที่จะ สร้างอนาคตร่วมกัน เขามองเลยว่า คุณน่ะสิ่งที่จะชนะใจคุณด้วย ได้อะก็คือการมีพลังงานของ ความ active ในเรื่องของการทำมาหากินในการพัฒนาตัวเองต่างหากล่ะเขารู้จุด ของคุณดีว่าคุณต้องการคนที่มีความรู้ความสามารถมีความคิดความอ่าน ที่รักความก้าวหน้าเติบโตบางครั้งคุยกับคุณ เหมือนคุยเรื่องเงินเรื่องธุรกิจเรื่องงานน่ะเรื่องความรักเอาไว้ทีหลังด้วยซ้ำ เรื่องสำคัญที่สุดคือ ความเฉลียวฉลาดในการสร้างเม็ดเงินสร้างรายได้ นี่คือเป็นสิ่งที่เขารู้ นะคะขอไพ่สรุปค่ะ และจริงๆแล้วจะได้กลับมาคืนดีกันไหมอ่ะคุณกับเขาขอไพ่สรุปแล้วนะคะจะได้กลับมาคืนดีกันไหม ขอไพ่สรุปนะคะ จะได้กลับมาคืนดีกันไหมขอไพ่สรุปอีกครั้งค่ะ แล้วกลับมาคืนดีแล้วเนี่ยชีวิตคุณกับเขาจะมีความสุข อยู่ด้วยกันแบบมีความสุขหรือเปล่าอ่ะมาดูกันไพ่สรุปแล้วนะ อาจารย์ขอพลังงานไพ่สรุป6ใบเลย6ไม้9ไม้เท้า7ไม้ The Magician พลังงานไพ่ไปเดิมออกมาอีกแล้ว3ไม้ ใบสุดท้ายค่ะ ไพ่นี้สำคัญ หลังไพ่ด้วยนะคะโอเค หลังไพ่เป็นคนยื่นเงิน นะยื่นเงินยื่นโอกาสดีๆนะคะ Page Pentacle ค่ะเด็กถือเหรียญนะคะ พลังงานไพ่บอกว่าความสัมพันธ์ในอนาคตแน่นอน6ไม้เท้าคือไพ่ Victory คือการ return การเริ่มต้นใหม่อยู่แล้ว และเป็นการเริ่มต้นที่ประตูเปิดด้วยประตูดวงประตูกาลเวลาเปิดให้คุณกับเขา นะคะแล้วเป็นภาพคนนั่งคุกเข่าขอความรัก นะคะ ขอโทษขออภัยกับคุณจริงๆสำนึกผิดจริงๆนะคะประตูเปิดจริงๆค่ะ7ไม้ เพราะฉะนั้นเขาเนี่ยจะมี action ของความที่แบบจริงใจ สร้างความ ให้คุณเห็นอะสร้างความ มั่นใจอะนะคะให้คุณเห็นว่าเขามีความจริงจังจริงใจและพร้อมที่จะเริ่มต้นพร้อมที่จะวางแผนอนาคตร่วมกับคุณจริงๆนะคะ The Magician เขาจะใช้คำพูด อธิบายเหตุและผลจนคุณยอมรับนะคะรับฟังเขา พลังงานไพ่สามไม้เท้านะคะไพ่เจ็ดดาบ จะเป็นพลังงานของการหลุดพ้นนะคะการเปิดล็อก กรงประตูเนี่ยประตูเนี่ยมันปิดอยู่นะคะเป็นคนที่เนี่ยเปิดประตูได้แล้วกำลังโผล่มาครึ่งตัวแล้วนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันคือความสัมพันธ์คุณกับเขาที่จะต้อง เปิดออกมาละเปิดออกมาเห็นทางสว่างข้างในมันอาจจะมืดมืดมัวมัวแสงเข้าไปละ คุณได้แสงสว่างกันแล้วคุณจะเริ่มต้นกันแล้วก็ไพ่แห่งการเริ่มต้นที่ มีความสุขที่เห็นค่าของกันและกันหรือวางแผนเนี่ยไพ่เด็กอาจจะมี เรื่องของการมีบุตรร่วมกันก็ได้ในอนาคตมีธุรกิจร่วมกันมีทุกสิ่งทุกอย่าง ร่วมกันแบบมีความสุขนี่คือ